สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำการสุ่มกิจกรรมสงครามปีศาจจักรกลกันนะคะ เป็น skin Omen กับเอลสูนะคะ หลังจากที่ เราสุ่มคลิปที่แล้วไปแล้วคูปองไม่เพียงพอนะคะทุกคน วันนี้เราก็ไปเติมมาอีกนะคะ 1,000 คูปองเลยนะคะ จุกๆเลย มาดูกันนะคะว่าวันนี้จะได้ไหมคือทุ่มหมดตัวเลยคือต้องได้นะคะนี่ การันตีโบนัส 4 ชิ้นนะคะ ภายใน 5 8 12 และ 15 อา ก่อนที่จะ คือหลายๆคนอ่ะก็คืออยากไปดูคลิปสุ่มก่อนหน้าก็สามารถไปหาดูในช่องได้นะคะเพิ่งลงไปประมาณ 2-3 วันก่อนนะคะทุกคน คือของมันต้องมีนะคะ เราเปิดมาขนาดนี้แล้วนะทุกคน ทุกคนคิดว่าเราอ่ะประเดิมก่อน อันนี้นะ100ได้เพชรแดงนะคะ นี่มาเอาตรงกลางตรงกลาง149เพชรได้อิโมจิเช่ามา เปิดนี้อีกได้เช่าอีกแล้วทุกคนมา เปิดช่องอันนี้ก็ได้เช่า เอามาดีจะได้ไหม ทุกคนมันนิ่งมาก นิ่งมากแต่ตอนนี้เราได้ท่าเต้นจักรวาลแล้วนะคะ ทุกอย่างนิ่งมากนะคะ ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ได้กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณได้รับไอเทมดังต่อไปนี้ ค้างเหรอเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเขา เอ้า โอ้โหโอ้โหทุกคนยืนยันค่ะ reset เราก็ reset อ๋อ reset เราสามารถ reset เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ เดี๋ยวอีกอันเราเอาเป็นอะไรตัวอะไรดีทุกคน เอาตัว Omen แล้วกันนะคะ เพราะว่า มี skin Omen อ๋อเราสามารถ reset เพื่อเปิดช่องได้อ่ะ เดี๋ยววันนี้ลองเปิดสักช่องหนึ่งนะคะ9คูปอง เพราะว่ารางวัลใหญ่มันออกแล้วไงทุกคน อันนี้ก็คือ9 29มา ถ้าได้นี่คือสุดยอดมากนะคะ เกลือเกลือทุกคนว่าเกลือไหม ทุ่มหมดตัวหมดไปพันกว่านะคะ ได้วันนี้นะ 69แล้วได้โอเมนนะคะหมดไป 1,200 นะทุกคน <laughs> เจ็บนะคะ คือกิจกรรมเนี้ยใครอยากไปสุ่มนะคะเตรียมไป 1,500 ค่ะทุกคน ก็ขอแก้ตัวนะคะใครจะเอาไปสุ่มก็ไปสัก 2,500 นะคะก็คือคุ้มละ จริงทุกคน 2,500 เราอยากแบบ สุ่มให้คูปองมันหมดนะคะแต่คูปองไม่พอค่ะล่าสุด <laughs> ได้โอเมนมาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะทุกคน คุ้มมั้ง <laughs> คุ้มตรงหมดไปทุ่มหมดตัว 2,500 คูปองนะคะไม่เหลือ มีแต่กินแกบแล้วนะคะช่วงนี้สปอนเซอร์เข้าได้นะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูตรง RV Reward กันนะคะว่ามีแล้วตรงระบบ ของเยอะมากกดรับโอเมนไปก่อนนะคะ ตืดนี่
I want this to be fun for the both of us.
เราอย่าไปยอมนะคะทุกคนนี่ ดูมีท่าเชือดคอ อย่าไปยอม ขออย่างเดียวนะคะอย่าไปยอม เจ็บไม่จำนะคะนี่เรากดรับทั้งหมดไปนะคะทุกคน เพื่อความรวดเร็วเพชรล้วนๆมา เพชรอิโมจิ คัมภีร์เพชร แล้วก็กดเปิดอันนี้ได้2ตัวหรือว่าให้เลือก อะแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม อันนี้เอลสูนะคะเอาเป็นโอเมล่าทุกคนได้อันนี้มาละ เราไม่ค่อยเล่น carry อยู่ละทุกคน นี่ Enforcing Peace ยินดีด้วยคุณได้รับ skin ใหม่ 2,000 คูปองค่ะ skin นี้มีราคา 2,000 คูปองค่ะ เจ็บมากโอ้ยเจ็บอะเจ็บอะทุกคนแล้วเราเปิด ขอดูท่าเต้นจากการวานนะคะ ท่าเต้นสุดเท่ คือตัวอะไรเนี้ยทุกคนอันนี้แล้วกัน <laughs> คัมภีร์ขั้นสูงนะคะ <laughs> ไม่ค่อยเต้นนะคะเอาคัมภีร์ขั้นสูงไป กดยืนยันไปนะคะนี่แล้วก็ยืนยันไป ก็มีแค่นี้นะคะตอนนี้เพชรเราล้นเหลือมากนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการสุ่มอะไรต่อดีทุกคนเดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาคอมเมนต์ ก็กดไลค์คลิปนี้ถึง20ไลค์นะคะทุกคนสำหรับ RP คูปองเราไว้ไปนะคะทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะคะหากใคร ชอบก็ช่วยกันกดแชร์กดไลค์แล้วก็กด Subscribe นะคะโปรดวอนกด Subscribe ด้วยนะคะเพราะว่า หมดตังค์หมดเงินหมดทุกอย่างหมดราคาทุกคนตอนนี้ ไปเท่าไหร่นะคะ 2,000 กว่าเจ็บบาททุกคนก็สำหรับคลิปนี้ของรายการเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ